อุตสาหกรรมจังหวัดเพชรบูรณ์สั่งให้โรงน้ำแข็งในอำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์นั้นไม่ให้หยุดกิจการนะคะเพื่อปรับปรุงความปลอดภัยเพราะว่าเกิดเหตุสารแอมโมเนียรั่วซ้ำสอง ซ้ำสองครั้งในรอบเพียงสองวันเท่านั้นค่ะ ก็เป็นเหตุการณ์ขณะที่เกิดเหตุสารแอมโมเนียรั่วไหลภายในโรงงานทำน้ำแข็งห้างหุ้นส่วนจำกัด Green Ice หล่มสักในตำบลหล่มสักอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์เมื่อคืนนี้ค่ะก็ต้องอพยพประชาชน สามสิบ คนไปยังโดมกีฬาเทศบาลเมืองหล่มสักและนำตัวผู้ป่วย สี่ คนส่งโรงพยาบาลหล่มสัก เจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองหล่มสักมีรถน้ำสามคันนะคะฉีดพ่นละอองน้ำเพื่อลดการฟุ้งกระจายของก๊าซใช้เวลาเกือบหนึ่งชั่วโมงค่ะถึงควบคุมสถานการณ์ได้ เหตุการณ์แอมโมเนียรั่วไหลในโรงงานเป็นเหตุเกิดขึ้นซ้ำสองครั้งในรอบสองวันก็ทำให้ช่วงเช้าที่ผ่านมาหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องเข้าตรวจสอบภายในโรงงานโดยสั่งการให้เคลื่อนย้ายแอมโมเนียออกจากพื้นที่และเร่งตรวจสอบว่ามีการประกอบกิจการถูกต้องหรือไม่เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
เครื่องเนี่ยมันจะมีสองช่วงสองสองสองส่วนเครื่องเดิมกับเครื่องใหม่ก็ให้ตรวจสอบดูว่าตกลงแล้วเครื่องเดิมโอเคเรารู้แล้วว่ามีการได้รับอนุญาตแน่นอนแต่เครื่องใหม่เนี่ยได้รับอนุญาตถูกต้องแล้วหรือยัง
ครับ อืม อืม ครับ
นะฮะซึ่งตรงนี้ก็จะต้องทางท่านอุตสาหกรรมจังหวัดเนี่ยท่านก็ต้องไปตรวจสอบตามหน้าที่ก่อน
อืมครับผม
นะและบ่ายนี้หรือเย็นเนี้ยเดี๋ยวให้คำตอบ
ครับ
เพื่อความชัดเจน
สาเหตุที่วันที่สองที่เกิดขึ้นเพราะว่าน้ำแข็งมันค้างอยู่ในท่อ
อืมครับ
แล้วพอน้ำแข็งมันร่วงละลายออกมาปั๊บเนี่ย แก๊สมันก็ขยายตัวก็แค่นั้น
อืม ตอนนี้ยัง ยังมีค้างอยู่ไหมครับเจ๊ครับ?
เมื่อกี้ช่างขึ้นไปดูว่าหมดแล้วค่ะ
อืม ครับผม อันนี้ก็คือ อ่า จะไม่มีกลิ่นอีกแล้วใช่ไหมครับตอนนี้?
ไม่มีอะค่ะ เพราะว่ามันก็ปิดหน้าปิดหลังไว้หมดแล้ว
ค่ะไอสาเหตุตอนแรกนี่อะไรนะคะเจ๊
อืม
ปี๊บมันรั่วค่ะ
ขณะที่ประชาชนในพื้นที่ก็บอกว่าเหตุการณ์แอมโมเนียรั่วไหลในโรงงานไม่ได้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกค่ะแล้วก็สร้างปัญหาให้กับชุมชนมาหลายปีแต่กลับไม่เคยได้รับการแก้ไข
เนี่ยมันเกิดขึ้นซ้ำซากค่ะ ปีหนึ่งเนี่ยมันเกิดขึ้น
อืม
สี่ถึงห้า ครั้งแล้วแต่ละครั้งเนี่ยรุนแรงเราไม่สามารถที่จะพักอาศัยอยู่ในบ้านได้อย่างปกติสุขค่ะ
อืม อืมครับ
ต้องหอบกันไปอยู่บ้านญาติค่ะ
อืม ครับ อ
ค่ะ
อันนี้เรา เราได้ร้องเรียนอะไรไปตรงไหนบ้างไหมครับพี่?
ก็ไปแจ้งที่เทศบาลทุกครั้งที่เกิดเหตุค่ะ
อืม
ท่านก็มาดูมาดูแล้วก็สั่งปิด ปิดชั่วคราว
ครับ
ปิดแป๊บเดียว เจ็ดวัน สิบห้าวัน แล้วก็มาทำใหม่ แล้วก็เกิดเหตุซ้ำซากอยู่อย่างนี้ค่ะ
เที่ยวนี้เดือดร้อนมากเลยค่ะ
อืม ครับ
ธรรมดายายจะไม่ค่อยเอาเรื่องกับเขาหรอกเนาะ
อืมครับ
เพราะว่าไอ้เออก็ว่าอาชีพใครอาชีพเนาะ
ครับ
แต่เที่ยวนี้เดือดร้อนมาก
เหม็นมากใช่ไหมยาย?
เหม็นมากยายวิ่งไปไม่ทันเลยเนี่ยจากบ้านนี้ไปบ้านพี่สาวแค่เนี้ย
อืม
หายใจไม่ออกแสบตา
จ้ะ จ้ะ
อืม ครับ
เบื้องต้นอุตสาหกรรมจังหวัดเพชรบูรณ์มีคำสั่งให้โรงงานน้ำแข็งหยุดประกอบกิจการนะคะเพื่อปรับปรุงความปลอดภัยภายในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม ขณะที่เทศบาลเมืองหล่มสักอาศัยอำนาจตามพระราชบัญญัติการสาธารณสุข พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สั่งห้ามใช้สถานประกอบกิจการทั้งหมดจนกว่าจะดำเนินการแก้ไขตามที่เจ้าพนักงานท้องถิ่นเห็นสมควรค่ะ